ประมาณนี้แหละเนาะ ยาใจคนจนเขาก็กินแบบนี้นะเนาะ นี่ ลวกจิ้ม หมูสะดุ้ง กับน้องสลาเด้อมื้อนี้ น้องชายเพิ่นมาหา หลายปีแล้วบ่ได้มาหามัน เป็นไงซิมเบิ่งน้ำจิ้มน้ำจิ้มเจ้าของเฮ็ดนี่ สุดยอดวะ เจ้าของเฮ็ดเองสุดยอดตัวยกโอ้แล้ว เดือดแล้วครับพี่น้องเดือดแล้ว เอาลวกลวกลวกเนาะ โอ้เพิ่นว่าขาดบักนาวอยู่บ่นะเพิ่นว่าบักนาวอยู่หน่อย
เปรี้ยวแล้วบาด
อือสุดยอด เพิ่นบ่เคยเฮ็ดเด้ครับนี่
ขมปี
อืมเพิ่นบ่เคยเฮ็ดเด้ มาอ้ายเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเป็นนะประเทศนี้ ยังเพิ่น แซมบักงาหมดแล้วเฮ็ดเป็นแต่กี้เฮ็ดบ่เป็น เป็นได้น้องบ่นี่ สุดยอดเจ้าของเฮ็ดเอง
สุดยอด
คือคือเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บจัง น้ำจิ้มแจ่วเพิ่นแซ่บเลยครับพี่น้อง สิบปีมีนิสานบ่เคยเฮ็ดเด้มาเฮ็ดทีละผู้แซ่บ เดี๋ยวจังค่อยไปเบิ่งกัน น้องชายมามัน ตำหนึ่งบ่ได้เพราะยังเดือน มันเดือดได้น้อง สมัยได้ขี้ก็เป็นไอทิศเป็นเสี่ยงนะเอาไปมาแล้วโอ้มาเป็นพ่อใหญ่เป็นปูเป็นอะไรโอ้โห สุดยอดเลยว่ะข้าวเดียวที่ อันที่อันไหนที่ว่ามันสุกเขาก็เฮ็ดไปโลดเนาะอันไหนที่ว่ามันดีก็บ่ต้องเฮ็ดแล้วเนาะเนาะ
ครับ
อันนี้คือคือมันสุกเลยนะของเฮาเนาะ แซ่บ กินมันเลยแซ่บ ตัวผู้ เขาจะมีเป็นสมุนไพรเลย นี่ครับ ต้มยำหัวปลากระพงแต่ว่าบ่ได้อุ่น เพราะว่าเอาตัวนี้มาใส่ จิ้มจุ่มตัวนี้เนาะลวกจิ้มตัวนี้ จิ้มหมูก็หลายหลายเมนูเลยมั้ง
เห็นหลานอยู่เปิดโทรศัพท์ไปพวกเห็นหลานนี่เลย คือว่าง่ายเลย คือทวด
กำลัง เขาก็เป็นกำลังใจนะ แต่อนาคตเขาบ่ฮู้หรอกแต่ปัจจุบันเขาก็เป็นกำลังใจให้เรา แต่เขาเห็นเขาก็มีความสุขแล้วแต่เขาเห็นเขาสิมีความสุขบ่บ่จัก แต่เขาเห็น ลูกๆของเขาเขาไปมีความสุขคล้ายๆเขาประมาณนี้สื่อไปนี่ล่ะ บ่รีบไอ้ก็บ่รีบ มันก็นอนได้บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเรามาได้บางๆเนี่ย เดือดบ่เดือดแล้วอุ่นตลอดอ่ะจะกิน เนี่ยเป็นเป็นเป็นสุกเด้อนี่กันขาวๆอันวะ กันกันแข็งมันจะโอเคเลย โอ้ โอ้น้องชายเฮ็ดน้ำจิ้มสุดยอดครับพี่น้อง จักปีก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเฮ็ดให้อ้ายกินมันสิเป็นสิบแล้วตั้งแต่รถคันเก่า เฮ็ดแซ่บเลย แซ่บ มีดีของพี่น้องมีดีของน้อยนี่ก็มี ข้าวคั่วหอม หลายอย่างอยู่เพิ่นใส่แต่ว่า สุดยอด คนบ่เคยเฮ็ดกินเนาะ คืออะไรเนาะ พอเป็นสังเกตเนาะครับพี่น้องที่พี่กับประมาณนี้นะครับพี่น้องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบ่าวเดือน Channel ด้วยครับที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวเดือน Channel ครับพี่น้องกราบสวัสดีครับ